ผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะผมนะ วันนี้เราจะมาเก็บ marker Ep สองละกันนะผมนะ marker ไปเดี๋ยวไปดูกัน marker ตัวไหน วันนี้เราจะไปหากี่ตัวดี กี่ตัวก็ช่างมันละกัน นี่มาท่านผู้ชม ในถ้ำนะผมนะ ผมเก็บไปแล้วนี่ ในถ้ำขออัปเดตใหม่แล้วกันนะผมนะ น่าจะต้อง สองสามวันแล้วมั้งนะผมก็จำไม่ได้แล้วกันนะผมนะ จำไม่ได้ น่าจะทางนี้นะผมนะ เออนี่ใช่ใช่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้จำได้จำได้ละ เราต้องลงไปข้างล่างอ่ะท่านผู้ชม นี่ นะครับ เนี่ย spider เห็นไหมผมเก็บไปแล้วนี่ โอ้กบล่วงกบล่วงอ้าล่วง งั้นก็เก็บเอาเองแล้วกันนะผมนะ เก็บมาแล้ว ถ้าเสียงเกมมันดังไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมนะ ถ้าคลิปมันสั้นก็ต้องขออภัยจริงๆนะผมนะ นี่ไอตัวนี้ให้ทำให้เราทำภารกิจนะผมนะ เดี๋ยวทำมันเองแล้วกันนะผมนะ มันมีให้เราหาเพื่อนมันสามตัวข้างบนก็ obby ไปเลยได้เลยแล้วกันนะผมนะ ข้างหลังนี้ก็มีอีกนะผมเป็น marker สีฟ้า มันแอบอยู่หลังต้นไม้ แถวๆจุดเกิดเลยแล้วกันนะผมนะ ตัวนี้ก็มีอีก parkour obby ขึ้นไปเลย แล้วก็ หลัง หลังรูปปั้นนี่เห็นไหม มันไม่เนียนหรอกตัวเนี้ย อันนี้ก็เนียนอยู่นิดเดียว นี่เป็น marker นี่ก็เก็บได้ เราเก็บไปแล้ว marker ที่มันละลายแล้วผมนะ นี่เข้าไปข้างในอีก เอ้ย นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แล้วผมนะ marker ขึ้นไปเลย โอ้ย โอ้โหบนตายอย่า obby กันเองแล้วกันนะผมนะ ผมไม่ได้มองทางเลย ผมเก็บไปแล้วด้วยแล้วกันนะผมนะ อุ้ยกดผิดกดผิดจะไปกดวิ่งไปกดเปิดเพลงซะงั้น ไว้ในโรงงานมีอีกนะผมนะ ถ้าคลิปนี้มันสั้นก็ต้องขออภัยจริงๆนะผมนะ นี่ตรงปอก marker ตรงนี้ก็มี นี่ นั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ